สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำวิธีการใช้ Nintendo eShop ของอาร์เจนตินานะครับ ซึ่งที่นี่ราคาเกมถูกมากๆเลยนะครับผม แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจะแลกเกมที่นี่นะครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆจะต้องมีเหรียญทองกันก่อนนะครับผม อย่างตอนนี้ผมมีเหรียญทองอยู่ 1,754 เหรียญนะครับ ซึ่งเหรียญตัวนี้นะครับเพื่อนๆจะได้จากการที่เราซื้อแผ่นเกม Nintendo Switch แล้วเราก็ redeem เหรียญรับ reward มานะครับ ถ้าเกิดใครทำไม่เป็นลองดูคลิปก่อนๆของผมได้นะครับผม ตัวอย่างของเหรียญทองนะครับ เช่นบางคนเข้าใจว่า 1 เกมแลกได้เหรียญเดียวไม่ใช่นะฮะ เวลาเราเติมลงไปนะครับผม 1 แผ่นเกมนะครับ บางทีได้เหรียญเยอะมาก อย่างเกมนี้นะครับ ได้ตั้ง 900 กว่าเหรียญนะครับ เรียกได้ว่าพอเติมเสร็จปุ๊บเหมือนได้เกมฟรีๆ แล้วเพื่อนๆก็ไปเลือกเอาเลยนะครับว่าอยากได้เกมไหน หรือยกตัวอย่างอีกเกมหนึ่งแล้วกันนะครับผม อย่างเกมนี้นะครับ สังเกตว่าได้เหรียญทองทีนึง 500 กว่าเหรียญเลยนะครับผม ซึ่งเหรียญตัวนี้สามารถใช้แทนเงินของอาร์เจนตินาเพื่อเอาไว้แลกเกมได้เลยนะครับผม ถ้าเพื่อนๆเข้ามาที่ Nintendo eShop ของอาร์เจนตินาลองเลือกบรรทัดที่ 3 นะครับ ตรง Great Deal ตัวนี้นะครับมันจะบอกเราว่าณเวลาณตอนเนี้ยเกมไหนบ้างที่กำลังลดราคา เพื่อนๆสามารถหาข้อมูลได้เลยนะครับ โดยที่เกมต้นๆจะเป็นเกมที่คนนิยมซื้อกันณช่วงเวลานั้นเลยนะครับ เพราะนอกจากจะราคาดีแล้วก็ยังเป็นเกมที่คนนิยมด้วยแปลว่าระบบต่างๆน่าจะโอเคเลยนะครับ เรียกว่าคุ้มค่ากันเลยส่วนโซนของอาร์เจนตินานะครับเขาก็มีสิ่งที่พิเศษก็คือค่าเงินเปโซของเขามันถูกมากนะครับผม เพราะมันถูกมากมันก็เลยกลายเป็นว่าพอเทียบกับเงินบาทของคนไทย หรือว่าเงิน US ของอเมริกา มันเลยกลายเป็นว่าค่าเงินเปโซอาร์เจนมันถูกแบบถูกๆเลยนะครับ แล้วไหนจะบางครั้งค่ายเกมก็ลงราคาผิดทำให้ราคาเกมมันก็เลยถูกกว่าโซนอื่นอีกนะครับวันใครที่อยากจะย้ายโซนมาอาร์เจนตินานะครับเพื่อแวะซื้อเกม หรือว่าเอาเหรียญทองมาใช้นะครับ ก็แนะนำโซนนี้เลย เพราะว่าอย่างที่ผมทำคลิปก่อนๆนะครับ จะบอกวิธีใช้งานเป็นประจำเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะลองซื้อเกมใน Nintendo eShop Argentina ให้ดูนะครับ เพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะครับ ยกตัวอย่างเช่นเกมนี้นะครับ ราคาของเขาก็เพิ่งจะแค่ 425 เปโซอาร์เจนตินา คิดเป็นเงินไทยราวๆประมาณ 14 บาทนะครับผมเพราะเวลาเพื่อนๆเลือกนะครับ เพื่อนๆก็เลือก Redeem Point ซึ่งตัวนี้มันจะใช้เหรียญทอง เวลาใช้เหรียญทองมันจะคูณ 2 เข้าไป เท่ากับว่าเราจะใช้เหรียญทองคือ 850 มองดูเหมือนเยอะนะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆจำได้ เมื่อกี้นี้ตอนเราเติมเหรียญทองจากการที่เราได้เกมมา สังเกตว่าราคาที่เราได้มาเหมือนได้เกมฟรีมาเลยนะครับ เพราะว่าเวลาเราเติมเกมทีนึง สังเกตว่าเหรียญทองที่ได้ได้เยอะเลยนะครับผมวันเวลาถ้าเพื่อนๆซื้อเกมแผ่นใหม่มานะครับ อย่าลืม redeem เหรียญมาที่อาร์เจนตินา แล้วเราก็มารับเกมฟรีแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับ ได้เกมฟรีๆมา 1 เกมเลยนะครับ ทีนี้นะครับเพื่อนๆก็อาจจะสงสัยว่าแล้วเราจะรู้ได้ไงว่าอาร์เจนตินาเกมไหนราคาถูกบ้างนะครับ บางทีไม่ได้เข้ามาที่ Nintendo eShop ของเขา ก็แนะนำนะครับในอินเทอร์เน็ตนะครับ เวลาเพื่อนๆเข้าเว็บไซต์นะครับ ลองเลือกเว็บนี้ดูนะครับ Decudel ที่ผมเคยเล่าในคลิปก่อนๆนะครับ แล้วก็ตรงมุมบนนะครับ ปรับเป็นอาร์เจนตินา เพื่อนๆจะเห็นเลยนะครับว่าราคาเกมประวัติของเกม เกมไหนราคาถูก เกมที่ขึ้นราคาสีเหลืองๆนะครับ คือเกมที่ราคาถูกที่สุด ในโซนของเขาเลยก็คือตั้งแต่ขายมานะครับ ราคาแถบสีเหลืองจะเป็นราคาถูกสุดละ คือพูดง่ายๆคือนอกจากค่าเงินมันถูกแล้ว ยังได้ราคาที่ถูกที่สุดอีกตั้งแต่มันเคยขายมาเรียกได้ว่าคุ้มแล้วก็คุ้มแล้วก็คุ้ม double คุ้มเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกเกมเราก็เลือกนี้ ทีนี้บังเอิญเพื่อนๆก็สงสัยว่าเอ๊ะแล้วอย่างนี้ค่าเงินอาเจนมันเท่าไหร่นะครับ ค่าเงินอาเจนต่ำอย่างนี้เลยนะครับ ก็คือตัว 1 เปโซของเขานะครับเท่ากับ 0.034 บาทนะครับเพราะถ้าเพื่อนๆอยากจะคิดเป็นเงินไทย เกมบางเกมราคาหลักแค่ 10 บาทเอง แต่สิ่งสำคัญคือโซนนี้เขาไม่ยอมให้เราใช้บัตรเครดิตเพราะวิธีซื้อเกมของเขาณตอนนี้ก็เลยต้องใช้เหรียญทองแลกมา ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ เราเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ